สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนทุนน้อยเป็นพอร์ตหุ้นร้อยล้าน ค้นพบสุดยอดเทคนิคเปลี่ยนเงินออมของคุณให้เป็นพอร์ตหุ้นหนึ่งร้อยล้านค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เปรียบเสมือนตำราพิชิตหุ้น หรือคัมภีร์ฟันกำไรที่บันทึกสุดยอดเคล็ดวิชาโดยหมอเจ๋ง ทันตแพทย์สานัท เจตสินไพศาล ผู้คร่ำวอดในยุทธจักรหุ้นมาอย่างโชกโชน หมอเจ๋งนะคะ เริ่มต้นด้วยเงินเพียง ห้าหมื่น บาท เขาได้สั่งสมเทคนิคพิชิตหุ้นจากการทุ่มเทศึกษาค้นคว้า และคร่ำวอดในฐานะนักลงทุนในตลาดหุ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองห้าสามห้า จนค้นพบวิธีทำกำไรที่ไม่เหมือนใคร และสามารถสร้างพอร์ตหุ้นมูลค่าทะลุร้อยล้านบาทมาแล้ว เขาทำได้ยังไง หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเปิดเผยทุกเทคนิคและประสบการณ์ที่หมอเจ๋งได้เรียนรู้ เพื่อเปลี่ยนแปลงเงินออมของคุณ ให้เป็นพอร์ตหุ้นหนึ่งร้อยล้านสู่อิสรภาพทางการเงินค่ะ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ มีอยู่ แปด คอนเซปต์ด้วยกันค่ะ คอนเซปต์แรกนะคะ คือการสร้างพอร์ตให้ใหญ่เริ่มด้วยวินัยทางการเงิน คอนเซปต์ที่สอง พลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น ทางลัดสู่อิสรภาพทางการเงิน คอนเซปต์ที่สาม รู้จักตลาดหมี ตลาดกระทิง คอนเซปต์ที่สี่ ดูงบเป็นเห็นเงินล้าน คอนเซปต์ที่ห้า ข่าวดี ข่าวร้าย คือสัญญาณความรวย คอนเซปต์ที่หก หาหุ้นที่มีเอกลักษณ์ คอนเซปต์ที่เจ็ด เทคนิคพิชิตหุ้นให้อยู่หมัด คอนเซปต์ที่แปด ก้าวแรกของนักลงทุน โดยในสรุปตอนนี้นะคะ ผู้สรุปเขาได้สรุปคอนเซปต์ที่หก นั่นก็คือการหาหุ้นที่มีเอกลักษณ์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องดูหุ้นที่มีกำไรเติบโตสม่ำเสมอ กำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส นะคะ อยู่บรรทัดสุดท้ายของงบกำไรเบ็ดเสร็จ เป็นตัวที่วัดผลการดำเนินงาน เพื่อให้ทราบว่างวดนั้นๆ ผู้ถือหุ้นจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ นอกจากนี้นะคะ กำไรต่อหุ้นจะมีผลต่อการตัดสินใจต่อนักลงทุน ว่าจะซื้อหรือว่าขายหุ้น และที่สำคัญเป็นองค์ประกอบต่อการประเมินศักยภาพ การบริหารงานของผู้บริหารค่ะ กำไรต่อหุ้นนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริหารมีความสามารถในการบริหารกิจการ แล้วสร้างผลกำไรได้เป็นยังไง ซึ่งจะดูว่าผู้บริหารทำงานดีแค่ไหน อาจจะดูที่การบริหารยอดขาย บริหารต้นทุนได้ดีแค่ไหนค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อบริหารงานแล้วผลกำไรที่ทำได้นั้น จ่ายให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอและเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน หมายความว่านอกจากผู้บริหารจะบริหารให้มีประสิทธิภาพแล้ว ต้องไม่ทิ้งผู้ถือหุ้นอีกด้วยค่ะ กำไรต่อหุ้นนะคะ เป็นตัวบ่งชี้ถึงประสิทธิภาพในการสร้างกำไรให้กับเจ้าของกิจการได้มากน้อยแค่ไหน หรือกำไรต่อหุ้นเติบโตมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะคืนทุนให้กับผู้ถือหุ้นได้เร็วเท่านั้น ซึ่งจากการสังเกตหุ้นที่มีการเติบโตกำไรต่อหุ้นสม่ำเสมอ จะจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอตามไปด้วยค่ะ เช่นนักลงทุน นักลงทุนซื้อหุ้น เอ็กซ์ วาย ซี ในปี สองห้าหกสาม จำนวน หนึ่ง หุ้น ด้วยเงินลงทุน หนึ่ง บาท ในปีนั้นบริษัทนำเงินของนักลงทุนไปดำเนินธุรกิจ และสามารถสร้างกำไรต่อหุ้นได้ ยี่สิบแปด สตางค์ หมายความว่าลงทุน หนึ่ง บาทได้ผลตอบแทน ยี่สิบแปด สตางค์ โดยผลตอบแทนนี้เป็นการมองในแง่ผู้ถือหุ้น โดยยังไม่มองถึงการจ่ายเงินปันผลนั่นเองค่ะ อย่างต่อไปนะคะ คือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า return on equity หรือว่า อาร์ โอ อี เรานะคะจะต้องเอา อาร์ โอ อี หารด้วย equity เมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นอัตราส่วนทางการเงิน ซึ่งถ้าหุ้นนั้นๆมี อาร์ โอ อี ไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าเป็นหุ้นที่สร้างกำไรได้สูง โดยไม่ต้องใช้ส่วนของผู้ถือหุ้นเยอะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนได้ดีนั่นเองค่ะ อย่างต่อไปนะคะ คือผลตอบแทนต่อส่วนของสินทรัพย์มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า return on asset หรือว่า อาร์ โอ เอ อัตราส่วนที่จะช่วยวัดความสามารถในการทำกำไรว่าสร้างผลกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์จากสินทรัพย์ทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอาคารเครื่องจักร ซึ่งวิธีการคำนวณนะคะ ก็ทำได้โดยเอากำไรสุทธิของบริษัทหารด้วยสินทรัพย์รวม โดยผลตอบแทนต่อส่วนของสินทรัพย์ที่นำมาลงทุนควรมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อต่อไปเงินปันผลต้องมากกว่าดอกเบี้ยธนาคารค่ะ เงินปันผลนะคะ เป็นค่าตอบแทนที่บริษัทจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้น ซึ่งมักเป็นการกระจายกำไร เมื่อบริษัทได้กำไรหรือว่าส่วนเกิน บริษัทสามารถนำไปลงทุนในธุรกิจต่อ หรือสามารถจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นก็ได้ บริษัทอาจสงวนกำไรหรือส่วนเกินส่วนหนึ่ง และจ่ายส่วนที่เหลือเป็นเงินปันผล การจ่ายแก่ผู้ถือหุ้น ซึ่งสรุปแล้วนะคะ ในการจะเลือกหุ้นเนี่ย คุณต้องดูหุ้นที่จ่ายเงินปันผล เปอร์เซ็นต์มากกว่าดอกเบี้ยธนาคาร เช่น ดอกเบี้ยธนาคารอาจจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เงินปันผลของหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะต้องมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นคือข้อดีที่คุณควรจะเลือกหุ้นตัวนี้ ข้อต่อไปนะคะ หนี้สินต่อทุนน้อยกว่าเท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี ย่อมาจาก Debt to Equity Ratio แปลเป็นไทยคืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน คำนวณโดยการนำหนี้สินหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น อัตราส่วนนี้นะคะ หาได้จากงบแสดงฐานะการเงินหรือว่างบดุล เมื่อเรามาดูที่งบแสดงฐานะการเงินจะประกอบไปด้วยสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน บริษัทสามารถหาทรัพยากรมาเพื่อสร้างรายได้จากสองแหล่ง คือทุนหรือว่าหนี้สินค่ะ ซึ่งสรุปแล้วอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนต้องไม่มากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ ยอดขายเติบโตต่อเนื่อง Revenue growth คืออะไร Revenue growth คืออัตราการเติบโตของรายได้ ซึ่งเป็นกระแสเงินสดที่กิจการได้รับจากการขายสินค้าหรือบริการ การเติบโตหลักๆของบริษัทนั้นนะคะ เราจะรู้ได้จากการเติบโตของยอดขาย และการเติบโตของกำไร ถ้ายอดขายสินค้าหรือบริการของบริษัทนั้นมาก ก็ส่งผลให้กำไรโตตามกันไปด้วย เราจึงสามารถหาอัตราการเติบโตว่ารายได้โตเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ได้ง่ายๆค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สามารถปรับขึ้นราคาได้ ราคาสินค้าและบริการสามารถปรับขึ้นได้ เพราะสินค้าหรือผลิตภัณฑ์บางอย่างมีต้นทุนที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ต้นทุนการดำเนินงานเหมาะสม ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารหรือมักเรียกสั้นๆว่า เอส จี แอนด์ เอ คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการขายและการบริหาร เช่นเงินเดือน ที่ไม่ใช่ค่าแรงทางตรง เช่นเงินเดือนและค่าคอมมิชชั่นของพนักงานขาย เงินเดือนของพนักงานฝ่ายบริหาร โดยต้นทุนการดำเนินงานต้องเหมาะสม ไม่ต้องใช้เงินบำรุงรักษาการดำเนินงานธุรกิจมากมายค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเปลี่ยนทุนน้อยเป็นพอร์ตหุ้นร้อยล้าน ขอจบไปด้วยคำพูดจากหมอเจ๋งในหนังสือนะคะ เทคนิคพิชิตหุ้นท่องให้ขึ้นใจ เราจะซื้อหุ้นตอนมีข่าวร้าย แต่ต้องเป็นหุ้นที่ดี มีกำไร มีเอกลักษณ์ และได้ปันผล หุ้นที่ดีมีเอกลักษณ์เท่านั้นจึงฟื้นขึ้นมาได้และสามารถเติบโตต่อได้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย